วันนี้เราจะมาดูนะฮะตัวอย่างรถ All New Commuter สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่งสไตล์ตามใจฉันนะครับ เผื่อเป็นแนวทางของหลายๆท่านนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นจอ Android นะครับ มีลำโพงกลางแหลมชุดหน้านะครับ อันนี้เสียงแหลมเราไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับ Preamp นะครับ power สองตัวเราเอาไว้ด้านข้างที่ผนังนะครับมันมีที่ว่าง นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ข้างหลังก็มีนะครับ นะฮะช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ นะ เบาะชุดนี้นะเป็นสามแถวเก้าที่นั่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ข้างหลังเป็นตู้ซับนะครับ นี่นะฮะเบาะสามแถวเก้าที่นั่ง นะครับแอร์ไมโครบัส นะฮะ อันนี้เราสามารถเลื่อนนะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ นะครับ เอ่อคันนี้ นะครับถูกต้องตามกฎหมายเป็นจดจดเอ่อเป็นป้ายฟ้าได้เลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเราต้องการที่จะให้เบาะเอ่ออันนี้มันเป็นรางนะฮะรางสไลด์นะครับ สามารถเอ่อเรียงรางมาได้เลยนะครับก็คือสามารถเอารางมาชนได้หมดเลย นะครับแถวหน้านะครับ วี ไอ พี มีเท้าแขนนะครับ มีช่องสำหรับวางแก้วพักแขนได้นะครับอันนี้สามารถเก็บเก็บได้นะครับ เข็มขัด automatic ทุกจุดทุกจุดนะฮะทุกที่นั่ง นะครับ นะครับ belt auto อันนี้ในกรณีที่ว่าข้างหน้าเรานั่งสองคนเราก็สามารถที่เอาลงมาได้ นะครับ เว้นช่องทางเดินนะครับสำหรับไปด้านหลัง นะครับ นะแต่ถ้าถ้าคันนี้ เราต้องการที่จะปรับนอนนะครับ เราจะปรับนอนยังไง นะครับ แล้วเราเลื่อนรางสไลด์ยังไงตัวนี้เป็นตัวเลื่อนเลื่อนอสำหรับเวลาเรานั่งด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของตัวด้านหลังนะด้านหลังเหยียบนะครับด้านหน้ายกขึ้นนะครับอันนี้ของด้านหน้าก็คือข้างหน้าจะยกขึ้นข้างหลังจะเหยียบนะครับ นะอันนี้มันจะเป็นรางยาวยาวตลอดเลยนะทั้งลำเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เราปรับ ให้ให้ให้เบาะทุกตัวมาชนกันเลยนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับเวลาที่เราจะเดินหน้าถอยหลังนะครับก็คือนะ ตัวนี้เป็นตัวยกขึ้นนะครับพอยกขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ สะดวกสบาย อันนี้สำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังเราใช้เหยียบนะครับเหยียบแล้วเราก็เดินหน้าไปนะครับ นะครับอันนี้ นะเรายกแล้วก็เดินหน้าเพื่อให้เบาะมาชนแถวหน้านะครับ นะครับอันนี้เรายกขึ้นนะครับแล้วก็ให้ให้เบาะมาชนด้านหน้านะครับ นะครับ อันนี้พอเราเลื่อนไปสุดไปสุดปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่นะฮะประมาณ เมตรเมตรห้าสิบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเวลาเราจะถอยหลังเราก็สามารถกดถอยหลังได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ปรับเบาะเอนนอนลงไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับกดกดปรับตัวนี้นะแล้วก็ปรับเอนนอนลงไปได้เลย ครับ ตอนนี้มันก็เป็นพื้นราบหมดแล้วนะครับ ครับ อันนี้ เวลาที่เราจะไปแคมปิ้งนะครับ เราสามารถวาง topper นะฮะไว้ด้านบนแล้วเราก็นอนได้เลยนอนสบายๆนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ขนของได้นะครับในกรณีบางทีเราอาจจะมีมอเตอร์ไซค์เล็กๆสักคันหนึ่งนะฮะสกูปปี้ไอหรือฟีโน่หรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ นะรางมันจะเป็นรางยาวนะฮะยาวตลอดเลย นะครับปรับเลื่อนง่ายๆ นะครับ อันอันนี้อ่าเป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียของเอ่อทางลูกค้าต้องการลักษณะแบบนี้นะครับ เอ่อท่านใดสนใจนะสามารถนำเอาไปเอ่อประยุกต์ใช้นะได้นะครับ ไม่ผิดกติกากันนะครับ ช่องเราไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เอาไปได้เลยเพียงแต่ว่าเวลาพี่แชร์ไปแล้วกดไลค์กดแชร์ไปแล้วเนี่ย นะขอเครดิตนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีการการออกไอเดียนะฮะ เวลาที่เราออกไอเดียไปแล้วปุ๊บเนี่ย นะ พูดได้ฮะแต่ทำได้หรือเปล่า นะครับอย่างอันเนี้ยลูกค้าพอพูดปุ๊บโอเคเรารู้เลยว่าเราทำได้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเป็นเบาะใหม่ป้ายแดงจากโรงงานนะครับ หรืออีกในหนึ่งนะครับ <laughs> นั่งก็เป็นเบาะนะครับนอนก็เป็นเตียงนะครับแต่อันนี้ยังไม่ถึงขนาดที่ว่ามันเป็นเตียงโดยโดยตรงจริงๆแล้วถ้าเราเอาหัวหมอนออกนะครับ อ่ามันจะชิดมันจะสามารถชิดได้ได้มากกว่านี้แล้วเราเอาท็อปปิ้งวางนะครับมันก็จะปรับพื้น นะครับเป็น เป็นไอเดียเลยนะครับเป็นไอเดียสำหรับชอบนะครับอันนี้ลูกค้าก็ติดเอ่อแอร์เอ่อตัวนี้เป็นแอร์แอร์สำหรับเอ่อแคมปิ้ง นะครับ นะแบตแบตเตอรี่นะครับลิเธียม นะครับชุดชาร์จนะครับชุดแหล่งพลังงานอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ อันนี้ ที่เราบอกว่าเออมันเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ อันนี้จดเป็นป้ายฟ้าได้นะครับไม่ผิดกฎหมายสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ แต่นี้เป็นไอเดียสำหรับลูกค้าที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นั่งก็เป็นเบาะนอนก็เป็นเตียงนะครับ สำหรับเบาะสวยๆรางสไลด์ยาวๆนะครับ ใครมีไอเดียแปลกใหม่กว่านี้นะฮะ ลองได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เอ่อเวลาที่เราดันเบาะถอยหลังไปนะครับ เอาหัวหมอนออกนะครับมันก็จะชิดอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ เขาจะใส่ไปชนหลังได้เลยนะครับไม่ว่าจะชนหน้าหรือชนหลัง นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับอยู่ประมาณเมตรห้าสิบเซน ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับนั่งก็เป็นเบาะ นอนก็เป็นเตียงนะครับ อันนี้คือเราเลื่อนถอยหลังมาสุดนะครับ อันนี้ความยาวก็อยู่ประมาณเอ่อเมตรห้าสิบเมตรหกสิบนะครับเอ่อเราวางวางเอ่อ topper นะครับเราก็สามารถนอนได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับเอ่อสำหรับเอ่อความคิดไอเดียแปลกๆแบบนี้นะครับของเราไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเอ่อพวกพี่ๆนะฮะหรือเพื่อนๆน้องๆนะต้องการจะเอาไปเป็นอ่า เป็นแบบหรือว่าเป็นแบบอย่างนะครับ นำไปได้เลยนะครับใช้ได้เลยเพียงแต่ว่าเอ่อขอเครดิตนิดนึงแค่นั้นเองนะว่าเอ่อ ใครเป็นผู้สร้างใครเป็นผู้ทำนะเท่านั้นเองนะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะอันนี้ power amp เราจะมาติดไว้อยู่ที่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับ